ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแป้งทาไพ่ Fanning Powder มาในตลับแป้งที่ใช้งานง่ายแบบนี้เลยนะคะ หลายครั้งที่เวลาได้ไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ Oracle สำรับใหม่ หรือว่าเป็นไพ่เก่าที่ใช้งานมานานนะคะ เราก็จะเจอปัญหาก็คือไพ่ติดกันนะคะ กรีดไพ่ไม่ลื่นนะคะ แฟนไพ่ไม่สวย อันนี้เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากเลยนะคะ เจ้าแป้งตัวนี้ล่ะค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหานี้นะคะ ต้องขอบอกก่อนค่ะว่าแป้งทาไพ่เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ที่ไม่เหมือนแป้งทาตัวโดยทั่วไป ใครที่บอกว่าใช้แป้งทาตัวก็ได้ อันนี้ก็ไม่จริงเลยนะ เพราะว่าเคยลองมาแล้วนะคะ เจ้าแป้งทาไพ่เนี่ยเขาจะมีเนื้อที่ละเอียดมากๆเลย ป้องกันความชื้น ส่วนแป้งทาตัวนะคะ จะเป็นแป้งที่ดูดความชื้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้งานก็จะต่างกันนะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะ มีถาด1ใบอาจจะเป็นถาดสแตนเลส ถาดพลาสติก หรือว่าถาดอะไรก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นของแป้ง ไม่ให้ฟุ้งกระจายหกเลอะเทอะทั่วโต๊ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใครที่แพ้ฝุ่นนะคะ ควรจำเป็นที่ต้องใส่แมสนะคะ เขย่าตลับแป้งนะคะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ ผงแป้งนะคะ ขึ้นมาติดลงพับแบบนี้ นะคะ ถ้าเขาเยอะไปก็ขอออกนิดนึง จากนั้นนะคะก็เอามาทาไพ่ทีละใบ นะคะ ทาให้ทั่ว ทางหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ ทาบางๆพอนะคะ ถ้าทาเยอะนะคะ ไพ่ของเราก็จะกลายเป็น ไพ่ชุบแป้งทอดไปนะคะ ทาให้หมดสำรับเลยนะคะ ใช้น้อยมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเคาะ แป้งออก สังเกตดูที่ถาดนะคะ ก็จะมีฝุ่นแป้งกระจายฟุ้งเต็มไปหมดเลย เคาะแป้งเสร็จแล้วก็นวดไพ่เพื่อให้ตัวแป้งนะคะ เคลือบไปให้ทั่วไพ่เลย ค่อยๆทำนะทุกคน ไพ่ที่มาลงแป้งวันนี้ก็เป็นไพ่รุ่นมินิ ก็จะ ลงง่ายนิดนึงนะคะ จากนั้นก็สับไพ่ นะคะ เคาะแป้งนวดแป้งสับไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ฝุ่นแป้งออกไปได้มากที่สุดนะคะ ไพ่ที่ลงแป้งเนี่ยสังเกตดูนะคะว่า เขาจะมีความลื่น นะ ลื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ในความลื่นนั้นก็มีความหนืดอยู่ในนั้นด้วย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะใช้แป้ง กับไพ่ทุกสำรับเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะป้องกันความชื้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องการป้องกันเหงื่อไคลจากมือ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของไพ่ด้วย เดี๋ยวมาลองกรีดไพ่ดูนะคะ เห็นไหมคะ พอไพ่ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะกรีดง่ายแล้วก็สวยขึ้นเยอะเลย เจ้าแป้งทาไพ่นี้นะคะ มีขายแล้วใน Shopee นะคะ ราคา 98 บาทรวมส่งก็ประมาณ100นิดๆเจ้าตัวนี้นะคะใช้ได้นานเป็นปีๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย 6 เดือนก็จะลงสักครั้งหนึ่งเนาะ เราไม่ได้ลงบ่อย นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ลองไป search ดูนะคะใน Shopee เอาละค่ะ วันนี้จบการรีวิวแป้งทาไพ่นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ